ไหนเล่าวิ การทำตาสองชั้นกับแพทย์ที่เพิ่งฝึกทำใหม่ๆ หรือว่าประสบการณ์ไม่เยอะจำนวนเคสผ่ายังไม่เยอะมากพอ รู้ไหมคะว่าความเสี่ยงเนี่ยเกิดขึ้นได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะหนึ่งชั้นตาอาจจะโค้งไม่ธรรมชาติ มาสูงตรงเนี้ยตรงข้างหน้า แล้วก็มุดลงมา มันก็จะดูไม่ธรรมชาติ หรือว่าอาจจะตัดหนังตาหรือว่าไขมันมากเกินไป เข้าใจผิดว่ายิ่งตัดเยอะยิ่งดี คนไข้จะได้ตาไม่ตุย กลายเป็นว่าคนไข้ตาลึก อันนี้แก้ยากด้วย เพราะว่าต้องอาจจะต้องหาไขมันส่วนอื่นมาจัดเรียงใหม่ หรือว่ามีชั้นตาที่สูงเกินไป เพราะว่าการกำหนดชั้นตานะคะ ถ้าประสบการณ์ไม่มากพอเนี่ย แล้วเหมือนกับว่าหลงไปตามคำ request ของคนไข้ ขอสูงสูงขอสิบมิล แล้วแบบไม่เคยประเมินอะไรเลยอย่างเงี้ย ชั้นตาก็จะสูงเกินไปและเป็นหอยแครงนะคะ การตัดหนังตาที่เยอะเกินไปก็ทำให้ตาหลับไม่สนิท หรือแม้แต่ตัดน้อยเกินไป มันก็จะย่นลงมา มันต้องพอดีเลยอะ่ะ มันถึงจะดูเหมาะสมเนาะ อีกอันนึงที่เจอบ่อยนะคะ ก็คือการที่คนไข้โดนตัดกล้ามเนื้อตาออกไป ซึ่งเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างการผ่าตัดนะ มีเรื่องอย่างนี้ด้วย บางครั้งอะคนไข้เลยมาด้วยบอกว่าทำตาสองชั้นมา แล้วลืมตาไม่ขึ้น ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คนไข้ลืมตาได้ปกติ ส่วนที่คลินิกหรือหมอก็บอกว่าอ๋อมันยังบวมอยู่ ปกติอะนะคะ ต่อให้ยังบวมอะคนไข้จะลืมตาได้ มันจะไม่ถึงขนาดแบบว่าแบบลืมไม่ขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการที่กล้ามเนื้อตาฉีกขาดเนี่ย ต่อให้หายบวมก็จะลืมไม่ขึ้น ทางแก้เดียวก็คือต้องเปิดเข้าไปผ่าใหม่ แล้วก็ต้องซ่อมกล้ามเนื้อให้มันกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม ไม่อย่างนั้นคนไข้ก็จะลืมตาไม่ได้ตลอดชีวิต
Doctor Vii Clinic.